ครับ นึกว่าสิบ่ถืกนะครับพี่น้อง เนี่ย พัน
ได้ไหม ได้
นี่ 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 โอ้โห ดูโน่น ดูโน่น โน่น โน่น โน่น
โอ้ มันเรื่องกันเลย
โอ้ นี่มาแล้ว ตัวแรกของเราครับผม นี่ โอ้ ใหญ่นะครับผม ครึ่งโลน่าจะได้ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันค่ำๆ แลงๆ ครับ มื้อนี้ครับผมพามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับ สรรหาเลาะทุ่งนานะครับพี่น้อง พามาหาเลาะทุ่งใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับมื้อนี้ เหยื่อเป็นเหยื่อไก่ครับผม ปลาไหลสิตกฮูน้ำกับใส่หน้าดินน้ำนะครับ จะมีโตให้หรือเปล่า นี่นะ เอาไปใส่ในป่าถูก ใส่เหยื่อจก ว่าสิตกนี่นะ น้ำหน้าเนี่ย เพราะว่าดีน้ำมันเข้า เพิ่นสูบน้ำเข้า สิมีโตให้ผมบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ฮูปลาไหลมันก็สิมีหลายรูปแบบนะครับ ฮูปลาไหลก็ได้ บ่แม่นว่าจะมีแต่รูปแบบเดียว บ่แม่นฮูหนูเด้ครับพี่น้อง ฮูหนูเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวแหละครับ แต่ว่าฮูปลาไหลมันมีหลาย ลูกเล่นมันหลายเด้ ฮูปลาไหล เบิ่งยากคือกันอยู่เด้ครับ นี่นึกว่าฮูปลาไหล นี่แม่นบ่เลยครับ เพราะว่าน้ำมึงเข้าครับพี่น้อง บางเทื่อมันก็อยู่ฮูปูนะ บางเทื่อ มันจะไม่ เอ้ย ไม่แย่มั้งครับ น้ำมึงเข้า ว่ามันน่าจะมีอยู่ละ ผมเบิ่งละ สังเกตเบิ่งนะ <laughs> คิดว่ามันต้องมีละผมว่า แต่ปลาปืนน่ะมีแน่นอนล่ะครับผม เป็นร่องน้ำเก่าขังอยู่ตลอด มันบ่แม่นร่องน้ำ มันเป็นแอ่งขุดหน้าดินไป ขุดหน้าดินไป ถมที่ถมหยังนะครับ สิมีบ่น้อนี่ครับพี่น้อง หายากเติบอยู่เด้ล่ะครับ บ่แม่นว่าจะหาง่ายๆ เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหาเบิ่งนำกันครับผม ว่ามันสิมีบ่ แต่ว่าผมว่ามันเป็นตามีอยู่ เออ แต่มันกินมันสิเอายากแน่เบิ่งแล้ว โอ้ นี่มีน้ำครับอันนี้ บ่แม่น ปลาไหลมันเคยอยู่ มันก็อยู่ครับผม บางเทื่อมันก็อยู่ใต้น้ำ บางเทื่อเฮาแนมบ่เห็นครับผม อยู่นำน้ำ ยังบ่ได้ตกจักฮูอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อน แบบนี้จะอยู่หรือเปล่าครับพี่น้อง ว่ามันคล้ายๆ ปูอะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นปลาไหลอยู่ครับ โอ้ บ่ค่อยดัก เดี๋ยวมาตกเบิ่ง อยู่เปล่า บ่ค่อยมั่นใจปานใด วัดดวง ลองเบิ่ง หามีโตครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งไม้เลยครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวจะหาตกไปเรื่อยๆ ครับผม บ่รู้นกอิหยังอะ เป็นฮูแบบซีเมนต์นะครับผม ว่าฮูเรียบๆ เก่าๆ ครับผม อันนี้ปลาไหลครับ เบิ่งง่ายๆ เลยครับผม ฮูปลาไหล เดี๋ยวสิตกครับ ฮูนี่ แม่นบ่ครับนี่ สามฮูเลยครับผม เรียงกันอยู่นี่ สามฮูติดกันเลยนะครับ สามฮูงามๆ บ่รู้จะอยู่หรือเปล่า แต่ว่าฮูงามอยู่นะ เดี๋ยวตกครับ โพรงยังสวยครับ เอ้า อิหยัง ตกปลาไหลมื้อนี้ ฮูก็ยังบ่ฮู้ บ่แม่นฮูปลาไหลนี่แหละครับผม ฮูเรียบๆ ง่ายๆ ครับ แต่มีลุ้นครับผม น่าจะมีโตครับ น้ำเข้าใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกัน เห็นน้อยเดียวครับผม เนี่ย ปิดไว้คือยังมือผมปิดนี่ ผมก็เลยแงะออกเบิ่ง ผมว่าแล้วมันเป็นปลาไหลครับ รูแฝงนะครับผม รูแฝงนะครับ ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ เบ็ดเบอร์ 15 นะครับ เชือก 60 เดี๋ยวมาลุ้นดูด้วยกันครับผม จะเอาขึ้นไหม มาเบิ่งนำกันว่ามันใหญ่บ่ตัวนี้ เดี๋ยวมาเอาขึ้นนำกันครับผม รูแอบแฝง ผมว่าแล้วมันต้องเป็นปลาไหล จะขึ้นหรือเปล่า โอ้โห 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 ดูน้ำเลยครับผม โอ้โห โอ้โห ดู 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 โอ้ น้ำเดือดออกหลังขากล้องของผมครับพี่น้อง ปื๊ด ปาดติโท ปาดติโท เอาขึ้นมาเนาะนี่เนาะ คือดึงแฮงคักแก เสียงน้ำพวด พวด พวด เพิ่นว่า <laughs> น้ำเพิ่งเข้านั่นนี่ครับผม ขัดแล้วครับ เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ หางมันมาพี้ครับผม หางมันมาตรงขากล้อง เนาะ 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 บิดนะครับผม บิดนะครับ นี่ นี่น้ำออกนี่ครับผม มันมาทางพี้ครับผม นี่น้ำออก นี่ เดี๋ยวผมจะแทงให้เบิ่ง ฮูมันน่ะอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผม เจอแล้ววะ เพราะว่าเสียงน้ำมันขึ้น ถ้ามันอยู่มันหยิบบัวเลยนะครับ ถ้ามันถืกฮูมันน่ะ บ่ถืกนะครับ ตัวมันตัวใหญ่ ลงมาทางนี้นะครับผม บ่ถืกนะครับ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก บ่ถืกครับพี่น้อง สิขึ้นให้ผมหรือว่าเนี่ย โอ้ย เป็นไงครับเนี่ย ใหญ่ขนาดได้ละเบิ่งแล้ว โอ้ จกน้ำจนเมื่อยครับพี่น้อง กิ้วได้เลยครับ อยู่หรือเปล่า โอ้โห คายเบ็ดง้างครับผม โอ้โห ใหญ่จัดเลยครับผม เอาไม่ขึ้นนะครับ ดูนี่ เบ็ดง้างเลยครับพี่น้อง โอ้ย สงสัยติเข็ดครับผม เสียดายขนาดครับ มาด นี่เป็นตัวแรกนะครับ เฮ็ดเบ็ดง้างเนี่ย โอ้ ยังบ่ได้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันค่ำๆแลงๆครับมื้อนี้ครับผม พามาหาอยู่หากินนี่ครับผม พามายามเบิ่งเบ็ดครับผม เบ็ดปลาไหลครับผม เดี๋ยวไปตามเบิ่งตามลุ้นนำกันว่าสิมีผลงานบ่ครับผม เป็นตาได้กินบ่นะครับเนาะ วานก็พามาตกวานนี่ครับผม ตอนค่ำๆเนาะ มาครับ เพิ่งเลิกงานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มีโตให้บ่ ตกไปหลังตรงนี้ หมานบ่ ลุ้นนำกันเลยครับ อ้าว ยังไงล่ะครับผมเนี่ย ห้อยหนูนี่ครับพี่น้อง อยู่นะครับผม นะ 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 ที่ตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ย่อนไว้ตรงนี้ครับผม นี่ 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 เห็นป้อนหัวบอลออยู่ตรงนี้ครับผม อยู่นะ แต่จะใหญ่ครับ <laughs> ปลาไหลครับ เดี๋ยวมาลุ้นมึงครับ นี่รูหัวอยู่ตรงนี้ครับผม
อ๋อ เออ รู
ดึงออกมานอกฮู ฮูเก่าๆ นะครับเนี่ย
เออ
ครับ นึกว่าสิบ่ถืกนะครับพี่น้อง เนี่ยพัน
ได้ไหม ได้
นี่ นี่ โอ้โห ดูโน่น ดูโน่น โน่น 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 โอ้
เรื่องกันเลย
โอ้ นี่มาแล้ว ตัวแรกของเราครับผม นี่ โอ้ ใหญ่นะครับผม ครึ่งโลน่าจะได้ นี่มาแล้วหนึ่งตัว โอ้ นี่ครับผม นี่ นี่ ฮูครับ อยู่ใต้น้ำนี่ ไม่รู้ว่ามีสองตัวหรือเปล่าครับ นี่ แต่ผมตกฮูนี่นะครับ โอ้โห ใต้น้ำฮูหนึ่งครับผม ผมก็เลยย้อนมานี่ครับผม มาแล้วครับตัวหนึ่ง ว้า <laughs> ครึ่งโลน่าจะได้ครับผม น่าจะมี ไปลุ้นเบิ่งทางพุ้นครับผม แล้วก็ออกมาทางนี้ ออกมานี่ ขึ้นเบ็ดง้างไปนะครับผม กินแป๊บเดียว เบ็ดเบอร์ 14 หรือ 15 นี่แหละครับผม บ่ได้อันนี้นะครับผม ดึงบ่ขึ้นครับผม บ่ได้ดึง ดึงจกน้ำดิ้นพันเป็นเกลียวเลยครับผม เบ็ดล้าเลยครับผมพี่น้อง เอา เดี๋ยวจั่งมาแก้มือมันครับผม โตกะสิได้ประมาณสัก 8 ขีดน่าจะได้ครับผม เพราะว่าฮูมันใหญ่ ใหญ่เติบครับพี่น้อง ลุ้นฟังในป่านี่ครับผม เพราะว่าฮูมันใหญ่เติบอยู่ หย่อนไปแป๊บเดียวกินครับ ฮู เพราะว่าฮูปลาไหลนี่ มันสิมีหลายแบบนะครับผม บ่แม่นว่าสิมีแต่ฮูแบบว่าเห็นง่ายๆ ฮูแอบแฝงก็มีนะครับ แบบว่ามันปิดบัง ปิดบังเฮาไว้นะครับผม มันก็สิมันลี้ไว้ เพราะว่ามันจะบ่ค่อยเปิดฮูจริงออกมา เสียมันก็ปิดไว้หน่อยนึง เปิดฮูหายใจไว้หน่อยนึง แต่สังเกตฮูเก่าๆ ไว้ครับผม เบิ่งฮูเก่าๆ เก่าแล้วอย่าดัก ถ้าฮูดักนะบ่แม่น ดักแฮงนะบ่ต้องตกครับผม ถ้าดักบ่แฮงนะโอเค เป็นปลาไหลครับ ลองไปหาเบิ่งสังเกตเบิ่งครับผม เพราะว่าผมตกเป็นฮูเก่าทั้งนั้นแหละครับผม ฮูจะบ่ค่อยใหม่ดอก เป็นปลาไหลฮูเก่านะครับผม นี่น้ำเพิ่งจะเข้านะ น้ำเพิ่งจะเข้าท่งไป แสดงว่าบ่อยู่ครับนี่ บ่กิน ฮูงามๆ อยู่นะครับผม มันแสดงว่ามันย้ายฮูแล้ว บ่เอานะครับ สามฮูเรียงกันเลย <laughs> เงียบกริบครับพี่น้อง แสดงว่ามันย้ายครับผม ตะเว็นจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับผม โอ้โห เป็นตกปลาไหลนานะครับมื้อนี้ ตกในนานะครับผม นาข้าวกำลังขึ้นนะครับผม ตกตามคันนาครับ แต่ยังตกได้อีกครับผม มีอีกล็อก ล็อกใหญ่นะครับ สองล็อก พื้นที่หลายไร่อยู่ครับผม มันก็กินฉลาดแน่นะครับผม ปลาไหลบางเทื่อ เอ้า เสียกยาวนะครับเนี่ย หุ่นตัวหนึ่งฮูนี่หุ่นมากินครับผม ฮู แต่ฮูนี่กินครับผม อยู่ปะเนี่ย โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ครับผม ครับ อุ้ย บักอย่างงามครับฮูนี่ อยู่ปะเนาะนี่ครับพี่น้อง ภาวนามันอยู่กัน โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับผม โอ้ เสียกน้อยครับผมครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ขึ้นให้บ่เนาะนี่ครับพี่น้อง เสียกเบอร์ 30 เองนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาทางนี้แหละครับผม นี่ ปุ๊ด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 มาทางนี้ครับพี่น้อง สวยจัด มาลุ้นเบิ่งนำกันใหญ่บ่ เสียกยาวโพดครับพี่น้อง เสียกยาวเป็นวาครับ เสียกน้อยอะ เบ็ดเบอร์น้อยครับนี่ เบ็ดเบอร์ 13 ต้องค่อยๆ ปลดเลาะจักหน่อย ขัดแล้วครับพี่น้อง บ่มาแล้วครับผม ขัด ขัดครับพี่น้อง ดึงบ่ออกครับผม ถ้าขัดบางทีต้องตามครับ ตามมาครับผม ตามลุ้นดูด้วยกัน ใหญ่ไหมเอ่ย ไหนล่ะ มาทางนี้แหละครับผม โอ้โห ลงไปไหนแล้ว เชือกน้อย เบอร์ 30 เชือก ฮูออก ดีนะมันฮูลงล่าง โอ้โห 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 เออ อิหยังวะ อิหยังล่ะครับพี่น้อง อิหยังล่ะ อิหยัง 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 อิหยังล่ะครับผม ปลาบ่ เออ ตัวใหญ่ครับเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้โห ตัวที่สองของเขานะครับผม โอ้โห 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 ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก โอ้ย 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งน้ำ เบิ่ง มันเกี่ยวลงไปพุ่นครับผม มา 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 มาครับ มาครับ มา มาครับพี่น้อง มาครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกัน โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนี่ครับนี่ เดี๋ยวขาดจนได้ละ โอ้โห มาแล้วครับ นี่ สวยเหมือนกันนะครับผม จะขาด จะขาด เอา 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 ขออนุญาตครับผม ตัวที่สองนะครับผม ก็ใช้ได้ครับผม 3-4 ขีดน่าจะได้อยู่ <laughs> ตัวที่สองครับผม โอ้ย ใสสวยๆ นะครับผม ใช้ได้ เดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งลองมันครับผม ลองเอาไปหารถ ได้เติมอีกจักโตป่ะครับผม ไป จังหวะกันครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับ ได้แค่สองนะครับผม เมื่อคืนเบ็ดง้างไปตัวหนึ่งครับผม <laughs> เชือกเบอร์ 60 นะครับ เบ็ดมันอาจจะบ่ถึง มันอาจจะแฮงมันดีครับผม พี่น้อง ก็เลยง้างไปครับผม ตัวใหญ่ครับผม น่าจะประมาณ 8 ขีด น่าจะมีครับผม 8 ขีดขึ้นนะครับเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดถูกใจนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผม การหน้าพบกันใหม่ครับ กราบสวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แหละครับผม มาหาอยู่หากิน